เยี่ยมเลยน้องอ่ะชุบพี่ได้เฉยแล้วไม่มีปืนด้วยไงแล้วไม่มีที่ลงด้วยไง มีแต่ airdrop เนี่ยสั่งพิซซ่าครับผมมาแล้ว หยุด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 ครับผมหยุดหยุดหยุดสวยมากพี่ ชุบปุ๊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 บขอซาปาต้องโกครับผม ถ้าน้องเล่นเกมจ๋าๆเลยก็คือเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยขยับได้ด้วยก้อนเนื้อขยับได้ครับผมเอาแตก
ให้เดียมทองได้แบ็ค
โอ้แตก no gear no one no one no one โอ้ยอยู่ข้างบนครับผม หัวละหล่อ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 ว้าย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 กระสุนก็เบิดกระสุนเบิดแล้วกระสุนเบิดแล้ว ไม่โดนเลยครับพี่กระสุนเบิดสุดยอดเลยน้องพี่กระสุนเบิดแล้วล่ะ <laughs> แน่จริงมาชาร์จเราสิวะ มันมาแล้วพี่ no กระสุนนะเข้าใจไหม no กระสุน no scope ชาร์จเราแล้วมันชาร์จเราแล้วระเบิดระเบิดไงใครแคร์ยิงดิยิงยิงโอ้ยมันปาระเบิดรัวๆเลยแตกโอ้ยอย่างน้อยก็ขอสักตัวละกันสักตัวแล้วกระสุนหมด อนาถมากใช้ปืนพกเนี่ย <laughs> อุ้ยโคตรอนาถเลย เฮ้ยดีมากน้องขอบคุณที่ล่อไว้ให้ไม่ เฮ้ยน้องเราจนมุมมาเราเป็นพวกหมาจนตอกเลยตอนนี้เนี่ยเหลือคนเดียวเองน้องมันเหลือคนเดียวเองเราเป็นพวกหมาจนตอกเอ้ยก่อนลูกก่อน
ขอใส่ยิงสิ
กอซ่ายิงบ้าอะไรกระสุนไม่มี ใจเย็นสวย
ขอใส่ยิงเลย
กอซ่าไม่มีกระสุนก็ยังว่ามันบ่มีกระสุนไหมส่วนปะล่ะย่อปะล่ะย่อปะล่ะย่อปะ ย่อเปล่าย่อเปล่าเฮ้ยไม่ย่อกับเราอุ้ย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 เฮ้ย หลอกเกิน
We are the champions, my friends.